ครับไปเบิ่งบรรยากาศ การซ่อมรถนะครับนี่ครับ <coughs> นี่กำลัง ทำสีชนหน้ามานะครับ ครับ นี่ก็ มาดู คันนี้ก็ยกเครื่องออกมานะครับนี่ครับ ยกเครื่องออกมา อันนี้งานประกันนะครับรถ นี่ก็ซากอะไหล่ที่เราเปลี่ยนให้นะครับครับ เปลี่ยนให้ ครับ ซากอะไหล่รถ ครับ บางคนก็ถามว่าอู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงซอยมิตรทีนครับ สนใจทำสีก็ ติดต่อได้ครับงานประกัน ทุกปักบันนะครับ นี่ใกล้เที่ยงแล้วช่างก็จะกินข้าว งานก็จะมีครับมีสไลด์พร้อมด้วยนะครับมีบริ